บรรยากาศยามเย็นค่ะคุณผู้ชม อาภรณ์ Channel ค่ะ ถ่ายบรรยากาศข้างหลังบ้านค่ะ ข้างหลังบ้าน ชมต้นไม้ ไม้ดอก ไม้ประดับ สมุนไพร พื้นบ้าน เนี่ยค่ะ ดอกของ รางจืด รางจืด แล้วนี่ก็เป็นพลูฉลุค่ะ ใบพลูฉลุ ที่อาศัยของต้นว่านรางจืดค่ะ ก็คือต้นมะเฟืองค่ะ ต้นมะเฟือง ต้นมะเฟือง แล้วนี่ก็มะกรูดค่ะ มะกรูดใบดกๆ เอาไว้ใช้ใบปรุงอาหารค่ะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะ ใบดกๆค่ะ ใบดกๆ แล้วก็นี่ค่ะ พลูด่าง อุ๊ย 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 หัวปี เกือบจะสุดแล้วค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ อีก1ปีค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เครือเก่า ตรงนั้นอีก1เครือค่ะคุณผู้ชม 1เครือ กล้วยค่ะ 1เครือกับนี่เลยค่ะ อีก1ปีค่ะ เกือบจะสุดแล้วค่ะ 1 2 1 2 3 4 5 6 7 7หวีแล้วค่ะคุณผู้ชม 7หวีแล้วค่ะ 7หวีแล้วก็ นั่นอีก1เครือค่ะคุณผู้ชม อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าค่ะ กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้า ตรงนั้นเป็นกล้วยหอมทอง กล้วยหอมทอง บรรยากาศข้างหลังบ้านค่ะ ข้างหลังบ้าน หลังบ้านก็จะประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชม ต้นว่าลางจืดค่ะ ต้นว่าลางจืด